มาม่าสามช่าแฟนคลับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วกับมาม่าสามช่าแฟนคลับค่ะ
จ้าไม่เจอกันก็นอนไม่หลับ
ไม่เคยหลับเพราะว่าพี่ไม่เคยหลับไม่เคยนอน
ใช่ฮะ
ตั้งแต่มีมอไซค์นี่ขับเลยเนาะเพราะอะไรถึงชอบขนาดนั้นพี่
ครับผมคิด เวลาว่าขับคนเดียวแล้วคิดงานไปด้วยไงสมมติว่าชิงร้อยส่งบทมาน้องๆส่งบทมาแล้วก็อ่านมาพออ่านปุ๊บเฮ้ยบทแบบนี้เฮียมันเกี่ยวกับภูเขาเกี่ยวกับเขื่อนขับไปเขื่อนท่าด่าน ไปดูวนรอบเขื่อน
หาวันว่างไปหาหมอโรคจิตบ้าง
ทำกันบ้านไปดูบรรยากาศไง
แสดงว่าพี่ศึกษาการเล่นตลกโดยธรรมชาติ
ใช่ฮะได้งานได้คิดได้อะไรเยอะเลยแต่วันนี้น้องๆเดี๋ยวหนึ่งท่านน้องคนนี้
ชื่อน้องอะไรคะ
พิมพ์ค่ะ
น้องพิมพ์
ส่วนมากชอบร้องเพลงใคร
ชอบเพลงของพี่ดา
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันดูแสนไกลยิ่งเธอเป็นเหมือน
เหมือนเพื่อนสนิท
ยิ่งมัน
เอาลอง
พลังเสียงนะ
ฟัง ไดโนฟิน
ลองดู
มันก็เป็นแค่เพียงภาพลวงหลอกตาที่เธอสร้างขึ้นมาให้ฉันตายใจ
ลองพ่อดาว ร้องเพลง
มันก็เป็นแค่เพียงภาพลวง หลอกตา ตัวพี่ชอบกิน
ตับเด็ก
ตัวพี่ให้เด็ก
กินตับ
กินตับ
มาตั้งแต่เด็ก
ได้แน่
ธาตุเหล็ก
ธาตุเหล็ก
น้องจง
เข้าใจ
ตับหวานน้องสน
ใจไหม
ตับหมูตับไก่
อยากให้น้องกินตับ
เฮ้ย
ตับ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 
เขาเป็นคนตับอ่อนหวาน เขาเป็นคนตับอ่อนหวาน
ใช่ใช่ใช่โผมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำใครเป็นผัวสำรวย
ไอ้โถ
อ้าวรู้ได้ไง
ไอ้โถมาทุกคืนไง
ขอบคุณมากครับ ตรงนี้นะครับครั้งหน้าเจอกันอีกครับมาม่าสามช่าแฟนคลับครับผม